เราก็มาชมเกาะกิ่งมะพร้าวกันนะครับผมมานะฮะมาดูกิ่งแห้งนะครับผมอ่ากิ่งแห้งนะครับผมกิ่งเป็น
ไม่ว่าจะเป็นกิ่งแห้งหรือกิ่งเป็นนะครับผม หัวเคียวเราก็เกาะได้สบายนะครับ ขาดง่ายมากนะผม ดูครับต้นมะพร้าวสูงมากเลยนะครับตัวนี้ ห้าถึงหก เมตรนะครับผม เกาะลงมาแบบสบายๆเลยนะฮะ ด้วยเป็นเหล็กแมงกานิสนะครับผม ที่มีความคมแข็งแรงนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ก็สามารถเกาะได้ง่ายๆสบายๆเลยนะครับผม ใครที่มีสวนกล้วยนะผม
อ่า
และสามารถนำไปต่อด้ามเป็นด้ามสั้น
ตัดได้อย่างนี้เลยนะครับผม นี่ ทีนะครับผม
ตัดกิ่งไม้กิ่งไผ่ได้นะครับผม นี่ ถางหญ้าเกี่ยวหญ้าก็ได้นะครับผม เป็นหัวเคียวนะครับผม ที่ต่อด้าม
นี่นะฮะเกาะเกี่ยวได้ถางได้นะฮะ
อเนกประสงค์มากๆเลยนะครับผม ถางหญ้าได้นะผม จะส่งฟรีนะครับตัวนี้นะฮะ ใครที่สนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผม